สวัสดีครับผมเทมนะ วันนี้เราก็อยู่กับ map Titan Warfare อีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวรีวายนะครับ เป็นตัวละครจากเอลเดียเนาะรีวายเนี่ยต้องการเลเวลสามสิบ ขึ้นไปนะ เพื่อที่จะปลดล็อกได้เนาะส่วนเงินเนี่ยก็ต้องการ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเท่านั้นนะถึงจะซื้อได้ หน้าตาของรีวายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูความสามารถพื้นฐานของรีวายก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง point point ของรีวายเนี่ยต้องการ สองพันห้าร้อย point นะฮะถึงจะสามารถเล่นได้เนาะ แล้วก็การฟันดาบของรีวายเนี่ยจะเป็นการ boost damage ด้วยนะครับตามที่เขาขึ้นบอกไว้อะเลือดของรีวายเนี่ยจะมีอยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็เวลารีวายโดนไททันต่อยหรือโดนโจมตีเนี่ยจะโดน damage ที่แรงมากเลยนะครับ ก็แบบดาบเนี่ยเวลาโดนไททันต่อยเนี่ยจะโดนประมาณ เจ็ดสิบ damage ใช่ปะแต่ว่ารีวายเนี่ยโดนต่อยทีก็จะโดน damage เต็มเลยนะ เท่าที่ผมลองดูอะคือโดนเอเลนต่อยมาก็ สามร้อย damage เลยนะครับ แต่ว่าเวลาโดน skill ของไททันเนี่ยมันไม่ได้โดนเต็ม damage นะ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่านับ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่จำไว้ว่าเวลารีวายโดนไททันโจมตีเนี่ยมันจะโดน damage ที่แรงมากเลยนะครับจำไว้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ส่วน perk เนี่ยผมแนะนำ perk เซตนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นเซตเพิ่มความเร็วของเราเนาะ ก็จะเป็นแบบ double jump เร็วขึ้นนะ แล้วก็พุ่งเนี่ยจะเร็วขึ้นเนาะ จริงอยู่ที่เซตนี้เนี่ยมันจะทำให้ hero ของเราเนี่ยเลือดน้อยลง แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นรีวายดูเนี่ยมันก็ สองพันสี่ร้อย เหมือนเดิมนะ คือมันไม่ได้น้อยลงเลยนะ หน้าตาของรีวายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน skill เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม skill นะ ถ้าไม่นับ flare นะ flare เนี่ยก็จะเป็น skill เปิดจุดตำแหน่งคู่ต่อสู้ตามปกติเลยนะเนี่ย skill แรกเลยนะครับ มันจะเป็นการหมุนตัวนะครับ ก็คือจะหมุนตัวแล้วก็ทำ damage อย่างนี้นะฮะ นี่เนาะ คือ skill หนึ่งเนี่ยมันใช้ได้ทั้งไททันแล้วก็คนเลยนะครับ